นี่คือตัวต่อนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการเปิบพิสดารกับเมนูหมกตัวต่อใส่ไข่ใส่ผัก
Wow.
ครั้งแรกของชีวิต โอ้ย เป็นจังไดเนาะมาลองทำกันดูเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็มีตัวต่อแล้วก็พริกแกง วุ้นเส้น แล้วก็ปรุงรสตามชอบนะคะ ใส่น้ำปลาร้าใส่ความนัวลงไป ใส่ไข่ด้วยค่ะ อันนี้มกใส่ไข่ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาติดตามตอนสุกอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ใส่ผักชีนะคะ ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมด้วยค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็มีใบแมงลักนะคะ อีกอย่างหนึ่งหอมหอม
พ่อตะเกียบพูดได้มีผู้กินมาม่ายัง โอ้ยเอาเต้น
นี่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ